ปรากฏ ทำอะไรอ่ะด้านยิงเส้นเฮ้ยรถขยับเองแล้วนะ
ไอ้ตี
แต่มันไม่มีใครพาย
เฮ้ย เอาขับพายมานี่แล้ว
นั่นน่ะมันเสียงอยู่ในเรือ
ตั้งแต่เมื่อ
เฮ้ย ตีไปไหน
ไม่รู้ว่ามันไปไหนเหมือนกัน
อุ้ยไม่มีหัวเหรอวะ
ถ้าแล้วลุงยืนอะไรอย่างนั้นน่ะลุงมาดูตรงนี้นะมีมีดถอยเลยออกมาเร็ว
โอ้โห ดำปีเลย ดำเนียบ
โอ้ยเหี้ยไม่มีหน้าจริงด้วย
พิสูจน์ศาสตร์ช่องจริง Official นำเสนอเรื่อง อยู่ๆหัวเรือลอยเข้าหา หนูอยู่กลางแม่ สถานที่แห่งนี้เป็นศาลาวัด และจะมีบ่อน้ำอยู่บริเวณนั้นครับ ตรงบ่อน้ำเคยมีเด็กมาเสียชีวิตอย่างน้อย 7 คน โอ้โห ในสถานที่นั้นและบริเวณที่ฝังร่างเด็ก เชื่อว่าบริเวณนั้นน่ะเป็น อาถรรพ์ มากๆที่เกี่ยวกับเด็กครับ ไปดูพี่เจ๋งมาพิสูจน์ที่นี้กันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เบิกเนตรจ้ะ อ๋อไปทำงานขอบคุณครับคุณอาทิตยา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
คุณอาร์มสวัสดีครับ
ค่ำคืนนี้เปิดทางให้ดวงจิตดวงญาณสัมภเวสีผีสางนางไม้ผีไตโหงวิญญาณเด็กต่างๆที่วนเวียนอยู่ณสถานที่นี้ ให้สัมผัสให้พบเจอแรงๆเฮียนดุฐานการจดโดยที่เพิ่นให้ก็เป็นบุญที่สร้างวัดมาเด้อสาธุ
เอาไว้ตกปลาวาฬ ตัวใหญ่นะพี่นะ ไม่เคยเห็น ความจริงไส้เดือนเข้ากล้องอ่ะ มันแทบจะมองไม่เห็นเลยนะ
ไอ้หนู
ได้ยินเสียงไหม
ช่วยจะหายอยู่ตรงกู
ได้ยินเสียง
อ่ะ เอาต้นเลยเหรอ
เฮ้ย
ต้นนี้มีอะไร
เฮีย
มาอย่างนี้เลยเหรอวะ น้ำ
ตรงนี้มีพวงมาลัย นี่ เฮ้ยมีหลอดถามว่าทำไมต้องตกใจน่าจะเป็นของไหว้
ใส่พวกน้ำพวกอะไรเนี่ย
ใส่ขวดน้ำมา
ตามขวดน้ำ
หรือตามกำแพงมีไหมตีดูดิ
เดี๋ยวผมปีน
ตี
ปรากฏ ทำอะไรอ่ะ
ไอ้ตี
ด้านยิงเส้นไหว
รอด้วยรอด้วยรอด้วยมันบอกรอด้วยมันบอกรอด้วย เฮ้ยอะไรตี อะไร
มันมาดิอะไรล่ะ
อะเมื่อกี้พี่เจ๋งเรียกชื่อว่าอะไร
อะไร
มันมาเล่นดิพี่จะอะไรล่ะมันเหมือนมันจะเอามาจับมายืดอะไรให้อ่ะ
เนาะ
มันเหมือนตรงมือมันถืออะไรไม่รู้เหมือนจะยืดอะไรให้เล่นให้จับ เฮ้า นี่แหละมัน
สวัสดีครับคุณเต
ทำต้น ทำแหละ เสียงไม่เหยียบอะไรวะ
เดี๋ยว ไปเอง ไม่กล้าจับ นี่คือพวงมาลัย
นี่ก็พวงอะไร
ไป ไป ว่าระแวง
มันระแวงข้างหลังเดียวตอนนี้
เสียงมันอีกแล้ว
มีเสียงมาทักทายก่อน
มันอยู่ไหนวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณบนตรี
แต่เสียงอยู่บริเวณท้ายเหรอพี่
ตี
ครับ
ว้า
ฮะ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
ครับ
ว้า ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มึงเห็นไหม
โอ้ แบบนี้ใจหายดิพี่ มึงอย่าคิดจะกระโดดกระโดด คิดอยากลงก็ลง
เดี๋ยวเราต้องลุยเข้าไปข้างใน ไป มันก็เป็น ไฟที่เราไม่สามารถปิดได้นะพี่นะ แต่ตรงนี้คือศาลา
พูดจากไหนวะ
ก็ธูปที่เขาศพมาไว้นี่ไง
โอ้โห
ธูปศพและเป็นศพเด็กด้วย
ผมก็ลืมไปเลย
และ location นี้มีเกี่ยวกับเรื่องราวเด็กหลายชีวิตที่เสียชีวิตและตอนเราเปิดกล้องอยู่ก็มีศพเด็กเพิ่งมา
อือหือ
อายุ14 15 13 14 15เฮ้ย
ใจผมอยู่ว่างเลย
ไอตี
เห็นอะไรไม่ว่า ว่าได้กลิ่นทูบมาจากไหน
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยมันไฟมันติดอยู่อะ
เดี๋ยวนะ ตรงนี้คือตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นโลนี้ว่ะ
โอ้ย นี่คือตรงศาลาพักศพที่เขาเพิ่งเอาศพเด็กมา
โอ้ยกลิ่นทูบตัวนี้ฟุ้งเลยว่ะ
เสียง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
หลอกกันเด้อ
สัมมาสัมพุทธัสสะอันนี้คือเมน
ทำไมกลิ่นมันก็ชัดมาก
อันนั้น ก็เขาเพิ่งเอาศพมา
อู้มันสว่างอ่ะ
จับได้แล้วจับได้แล้วจับได้แล้ว เฮ้ยมันมีมือจริงๆจับขากู
จริงเหรอ
แล้วมันบอกว่า
แต่ได้ยินเสียงว่าจับได้แล้วจับได้แล้ว
แต่มันเป็นมือที่สัมผัสกูดังปุ๊บเลย
โลนี้ไม่หลางเนาะ ชอบมีลูกศรครับผม
เฮ้ย
ว่าจับได้แล้ว กำลังจะบอกพี่ว่ามันมีอะไรตรงนั้น
ไม่ศพเขาไว้ข้างในโรงเย็น
ทำไมต้องมาอยู่ข้างนอก
นี่
พี่ก็ดู ห้องเช่า แน่นทุกห้อง
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
พี่ผมเห็นรถเข็นว่ะ มันเข็น
เฮ้ย เฮ้ยใคร ไอ้ตี
เขาทำอะไรเขาทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
แขนยาวๆปะ
ไอ้ตี
ครับ
ไปช่วยแกดิ
กระทายกบอล
ไปช่วยที่ไปเออ
ไปช่วยเขาดิ
ไปช่วย
เฮ้ยแต่ใครจะมาเข็นตรงนี้วะ
อ้าว คนเหรอ
ตีถอยดิ ถอยดิถอยดิ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันมีแต่รถ
รถขยับ
ก็ใช่ดิ
เมื่อกี้ก็มีอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยรถขยับเองแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้กูเห็นว่ามันมีคนเข็นจริงๆ ที่เดินเข้าไป
เฮ้ย รถขยับเองด้วยเมื่อกี้ น่ากลัวไหมครับน่ากลัวจัดเลยเนี่ยโค
เฮ้ยเสียงมันขยับ
ใครโดดน้ำ
ผมผ้าเนี่ย
นี่แหละ7-8 ชีวิตที่จมน้ำ
แล้วผมถึงบอกได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเสียงตกน้ำตามเลย ตรงนั้น
ไฟมันสั่น
ศาลาเหรอ
น่ากลัวสิไม่กลัวได้ไงอ่ะ
เสียงอะไร เสียงอะไร
เนี่ยเห็นไหมน่ะ
พี่ก็เห็นเหมือนเรือขยับเหรอ
ไหน มีเรือเหรอ
เฮ้ยเรือเหรอไม่รู้ดิเนี่ยน่ะเหมือนเรือหรือไม้หรือขอนไม้
ไม่รู้อ่ะ
มันก็ไกลอ่ะ
เอออยู่กลางแม่น้ำ
ไอ้ตี
อ้าว
ไอ้ตี
ครับ
เรือขยับเองอีก
มันเหมือนมีคน
เรือ
จะนั่งพายแต่ไม่มีใครนั่งอยู่กันพี่เก๋งมันไปแล้วนู่น
เฮ้ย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 
พี่แต่มันไม่มีใครพาย
เฮ้ย เอาขับพายมานี่แล้ว
นั่นน่ะมันเสียงอยู่ในเรือ
ลอยลอยลอย มึงเหงาแน่เล่นอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วแม่งก็ไปเรื่อยๆดูดิเหมือนมีใครพายอ่ะเหมือนมีคนกวักกวักไปเรื่อยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียง
โอ๊ยทุกล่างเลยทีนี้
เฮีย
มีเสียงมีเสียง
มึงจะดิ่งมาทางกูนะ
ไอ้หนูถ้ามึงอยู่บนเรือ พาเรือมาทางนี้มา
อ้าว
เดี๋ยวจะอุทิศบุญให้ เองจมน้ำที่นี่เองอยู่ที่นี่ พาเรือมาที่นี่ ตี
ครับเสียงรถเข็นไหม
เสียงรถเข็น
รถเข็นมานี่
มันไหลเหรอ
มา
<laughs> เรือดิฟเองด้วย
พวงมาลัย หุย มา ดวงจิตดวงญาณ มานะหนู
มีตกน้ำด้วยเหรอ
พาเรือมาที่นี่
เออใช่ใช่ใช่เป็นบ่อน้ำที่
และพี่เชื่อไหมครับที่ผมยืนอยู่นะตอนนี้
อย่างน้อยเจ็ดศพอ่ะ
มันขับเข้ามาเรื่อยๆ
เรือกำลังมาทางผม
มันเข้ามาเรื่อยๆ
เรือกำลังมาทางผม มา
เฮ้ยพี่ครับ
เนี่ยผมยืนอยู่เนี่ย มา ตอนนี้ขนลุกแล้วโอ้หันหัวมาด้วย
มันหันหัวเรือมาหาเรา
เฮ้ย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 
มา บุญกุศลที่สร้างวัดนี่แหละ
ผีพลายผีพลายเนี่ยแหละผีพลายของแท้
ไม่ต่ำกว่า7ชีวิตที่จมน้ำเสียชีวิตในนี้หรอกครับ ต้องมาทางนี้ดิ รู้แล้วว่ามาฝั่งตลิ่งเดียวกัน เอาหัวเรือพุ่งมาเลย เอาหัวเรือพุ่งมาเลย
ทำไมกูขนลุกจังวะ
ไอ้ตีแล้วหัวเรือแม่งหันมาทางเราด้วยดิกูดูดิ เสียงเด็ก
เสียงเด็ก ส่องอยู่
แต่เชื่อไหมเรือมาทางมุมที่ผมยืนอยู่
เรียบร้อย
ถ้าอยากได้บุญ พุ่งหัวเรือมาทางนี้และจะรับรู้ว่าบุญกุศลนี่แหละ การสร้างวัดมานี่แหละ
มาแล้ว
สำคัญที่สุด
พี่ลักษณะ
อะไร
มันหันหัว มาหาพี่จริงๆตาม
เฮ้ยมันขยับอย่างนั้น
เฮ้ย
แล้วพี่เดี๋ยวเขายังได้บุญวะ
ได้ไงวะ
เอาไปแล้วเหรอ เฮ้ย มันมีการขยับบนเรือน่ะ
ถูก
หรือนี่คือหัว
กูว่าใช่วะพี่เจ๋ง
เฮ้ย
มันหัวอยู่นี่
ตีมาแล้วอย่าหนีนะโอ้โห
เอ้ยนี่ไงหัวจริงๆหัวเรือ
นี่คือหัวเรือ
เออ
นี่คือหัวเรือ
เพราะพายจะอยู่ท้าย
ทางคือทางท้าย เฮ้ยพี่ต้องอุทิศตามคำที่พี่
เฮ้ยแล้ว มันจะมี
โอ้ยแล้วมาตรงที่ผมยืนพอดีเลย
พูดนะ
ต่อให้มีเชือกดึงมันก็ไม่เป็นอย่างนี้นะเว้ย
เสียงอยู่บนเรือนี่แหละ
เสียงในเรือ พี่พูดนะ
เฮ้ยแปลกแปลกอันนี้แปลกอันนี้แปลก
กูต้องดึงมาจริงๆไอ้ตี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอานะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นั่นเบิกเนตรในเรือเลย
เรือมันโค้งเค้งโค้งเค้ง
อะไรของมึงวะ
มานั่งอยู่ในเรือว่ะ ตั้งแต่เมื่อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ดูบนเรือ เฮ้ย ก็กูมาแล้วหัวเรือมันมาหันมาจริงๆเฮ้ยเสียงเนี่ยหัวเราะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ เฮ้ย
สุดว่ะ ขนลุกเลย
ไอ้ตี
ไปแล้ว
ชัดเลย
เขานี่พายไปจริงแล้วแต่เมื่อกี้ตอนลอยมาไม่มีใครนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยหัวเราะหัวเราะอะไรเลยเด็กไม่ต่ำกว่า7ชีวิตนะครับที่จมน้ำเสียชีวิตในนี้พอมาเล่นน้ำ เฮ้ย
พี่มันเอ้ย
ตีมันไปไหน
ไม่รู้ว่ามันไปไหนเหมือนกัน
น่ะเสียงมันยังพายเล่นอยู่เลยพี่
นี่มันเสียงพายเรือเล่น เจ๋งทำไมกูเห็นแต่ไม้พายวะ
มีแต่ไม้พาย
พี่ มันพายเข้าฝั่งมันพายเข้าตรงกลาง
มันมีแต่ไม้พาย
ไม่ใช่มันมีแต่ไม้พายมันพายเข้าตรงกลางเฉยเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยจบ ทุกคนลองไปรับชมเต็มๆได้นี่นะโลนี้เลยนะครับผมพิสูจน์ศาสตร์โลอยู่หัวเรือลอยเข้าหาหนูอยู่กลางแม่น้ำน่าจะเป็นประมาณนี้ ไปรับชมเต็มๆกันได้เลยครับผมที่ YouTube พิสูจน์ศาสตร์ช่องจริง Official ครับทุกคน ผมจะนำเสนอเพียงแค่ไม่เกิน15 นาทีอยู่ประมาณนี้ นะสุดยอดอยู่แล้ว สำคัญตรงนี้ที่ว่า บ่อน้ำแห่งนี้มีการเสียชีวิตของเด็กคือ7 คนนี่คืออย่างน้อยแสดงว่ามีมากกว่านี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วเราก็เห็น ตรงเรือใช่ไหมครับตรงเรือที่มันขยับค่อยๆลอยมาเองอะครับทุกคนผม โคตรงงเลยว่าเรือมันขยับมาเองได้ยังไงวะแล้วมันก็ค่อยๆลอยมาจนกระทั่ง พี่เจ๋งเนี่ย มันนั่งอยู่บนเรือ ยอดเลยครับคลิปนี้ ถือว่าสุดยอดแต่ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคนเรื่องผีๆสางๆ แบบนี้พวกเราต้อง ถ้าไม่เจอด้วยตัวเองอย่าเพิ่งเชื่อ เราดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นถ้าเจอด้วยตัวเอง ก็จะเต็มที่ไปเลยจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะ อย่างนี้ดีกว่า ขอบคุณคลิปจากพิสูจน์ศาสตร์ช่องชิง Official ด้วยครับ นี่คือมัดรวมครับตั้งชื่อคลิปนี้ว่าสุสานกลางหุบเขา ทีมงานมัดรวมซึ่งมีแนทลัน บี เดินทางมาถึงสถานที่ที่ห่างไกลซึ่งพวกเขาเรียกสถานที่นี้ว่า สุสานหรือฮวงซุยจีนครับ ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาและถูกโอบล้อมด้วยภูเขา และถือว่าเป็นที่ที่อันตรายอย่างยิ่งเพราะมีหน้าผาสูงชันและมีเหวลึก เป้าหมายของพวกเขาคือการค้นหาสิ่งปลูกสร้างที่เรียกว่าที่เก็บศพแบบจีนครับ ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับพักศพไว้ทำพิธีฝัง แต่พวกเขาดันพบกับความหวาดกลัวสูงสุดเมื่อพวกเขาเริ่มสังเกตเห็นชายชราคนหนึ่งไม่มีใบหน้า ยืนยันว่าเขาไม่ใช่คน ที่มีชีวิต อย่างที่พวกเขาคิดไว้ตอนแรกโอ้โห ไปรับชม
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไอ้
กูลืมชื่ออีกแล้ว
ที่เก็บร่าง
เออที่เก็บร่าง
เก็บร่างพักร่างแขนฝัง
ไปเดินตามไป เฮ้ยแล้วบี้มันมีเสียงอะไรด้วยนะเว้ย
เสียงอะไรวะ
เนี่ย ฟัง
นี
มึงฟั
่
เสียงแม่งโคตรใกล้
ได้ยินไหม
เสียงเหมือนใครถางหญ้า
คนเทคนเท
ใช่ ไหนลองเดินไปดูใกล้ๆดิ
บ้า
จริงก็กูนี่ก็กูได้ยินจริงๆได้ยินกันหมด3
ใครจะไปขายยากเวลานี้
คนนะ
ไม่
ไม่ใช่ว่ากูได้ยินคนเดียว
อันนี้คลิปเก่านะรันยังอยู่แต่ตอนนี้รันไม่ได้อยู่แล้ว
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ
เอ๊ะเอ๊ะอะไรอ่ะ
บีกูบอกแล้วมีคน
เชี่ย
ลุ
ลุงครับ
งครับ
ที่เก็บร่างมา
เฮ้ยคน
ที่เก็บร่างไปทางไหนครับลุง
แปลงไหนครับลุง
ชี้
อ๋อ
ข้างในไปดิ
ทางนี้เหรอเข้าไปข้างในเลยเหรอ
อ๋อที่เขาเข้าใจคิดว่าเป็นคน
ไปดินั่นเข้าไป
เหรอคะ
ไม่ลุงเขาน่าเป็นผู้ดูแลนี่แหละ
ดิ ลุงเขาอาจจะเป็นคนเดี๋ยวก่อน
เพราะเขาไม่ปล่อยให้รกร้างพี่
เขาไม่คุยกับกู
ไฟไม่มีสักดวงเลยนะ
พี่ อากาศอย่างนี้กลางเขาอย่างนี้มันจะมีไฟไงคิดดิ
ไปเข้าไปข้างใน
ไป
มาเร็ว
ลุงครับ แล้วอ้าว
ลุงครับ
เอ้าเฮ้ย
ไหน
หายไปแล้วหายไปแล้ว
ไอบี ไอรัน ลุงอะ
ด้วย
ไอรัน
ไอ้แนทแป๊บนึงแป๊บเดียว
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ลุงเขา
อย่าเพิ่งใจเย็นๆอย่าเพิ่งเขาอาจจะเดินไปไหน
ลุงครับ
เดิน
เขาอาจจะ
ไปเก็บมีดเปล่า
เดิน
เออข้างในเปล่า
อ๋อ
คิดก่อน
ไอ้เหี้ย
เข้าไปก่อนเพราะว่าเขาชี้ข้างในใช่ไหม
เอ
เขาชี้เราเข้าไปข้างใน
เฮ้ยเขาพาเราเข้าไปหรือเปล่า
อใช่
อ๋อเดินไป
เออเพราะเขาเป็นคนดูแล
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ
ของครับของครับ
พอดีผมก็ถามแล้วเขาบอกไม่มีใครในนี้ครับผมก็เลยเดินเข้ามากัน
และเราก็ไม่รู้ไง
แก้ถางหรือแก้ทำอะไรอยู่แถวเนี้ย
ใช่เปล่า
ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในดิ
ในนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ชี้มาในนี้
พี่นัท ส่องดูลุง
ทุกคนเมื่อกี้มันมี
ลุง
เขาบอก
ลุง
เฮ้ย
นี่ไงเสียงลุงเข้าไปเลยเข้าไปเลย
นั่นไงนั่นไง เข้าไป
ข้างในนี้ใช่ไหมครับลุงที่เก็บร่าง
และลุงอยู่มืดๆเนี่ยนะ
ลุงคะ
ลุงครับ
อ๋อนี่ไง มีไม้กวาดมีอะไร
ลุงเขายังอยู่เหรอวะ
ไม่เอะใจเลยว่าลุงทำไมต้องอยู่ที่มืดๆอย่างนี้ นี่ไง
บีนั่งไงบีลุงอยู่นะลุง
ยืนกวาดอะไร อุ้ยไม่มีหัวเหรอวะ
ลุง
ทางไหนครับลุง
ทางไหนครับลุง
อ๋อไป เขาชี้แล้วนะไป
โอ้มีพวกไอ้นี่อยู่
ดิไป
สวัสดีครับคุณบาง
อ๋อเขามีคนทำมันนี่
สวัสดีครับ
บอกแล้วคนดูแล
อยู่ โธ่ แล้วใครบอกว่ากูไม่มีใครเลย
ไม่
ไปดูลุงก่อน
ลุงอะไปไหน
ลุงอะไร
ลุงไปไหน
นั่นน่ะดิพี่
เมื่อกี้ยืนอยู่นี่
ลุงครับ
นี่
เอ้า
ลุงชี้ผมไปทางไหนครับ
หายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยหายไปแล้ว
แล้วลุงเดินไปไหนวะ
ทาง
ทางไหน
เสียงอยู่ตรงไหนวะ
ทางไหนพี่
เนี่ยกูได้ยินเสียง
ทางไหนวะ
กูได้ยินเสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียงแถวเนี้ยกูได้ยินเสียงแถวเนี้ย
ทางไหน
ลุงอยู่ไหนอะ
พี่นัทส่องไฟตรงนู้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ครับลุงอ๋อนี่ไงบีลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่
โอ้โห
ไอ้เน็ตเมื่อกี้กูได้ยิน
หายไปแล้ว
ลุง
เสียงตรงนู้น
โอ้โห เร็วจังวะ
เสียงตรงนู้น
ตรงนู้น
ก็เมื่อกี้กูเห็นลุงเขายืนชี้อยู่เนี่ยให้เดินไปทางเนี้ย
กูตอนแรกกูได้ยินเสียงลุงตรงนู้นกูถึงมึงเดินไป
ลุงไปไหน
มึงจะว่ากูโกหกมึงก็ได้นะเว้ยแต่คนดู 1,000 กว่าท่านเนี่ยเขาเห็นเหมือนกันเว้ย
พี่นัทลุงไปไหน
เมื่อกี้ลุงยืนอยู่
ไอ้เน็ตนั่นไง นั่นน่ะกูก็ได้ยินเสียงตรงนู้น
เสียงมาจากตรงนู้น
ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้ลุงยืนตรงนี้จริงๆเลยนะเว้ย
เอาอีกแล้ว
กูเห็นเหมือนกันแต่ตอนแรกได้ยินเสียงตรงนู้นแล้วทำไมลุงอยู่นี่
เอาอีกแล้ว เอาเปล่า
มึงนึกดีๆนะ
ว่า
จริงอย่า
ตั้งแต่กูก้าวเข้ามาเนี่ย
เมื่อกี้เขาให้เราไปไหนปล่อยลุงไปเถอะ
มึงฟังกูก่อนพวกมึงสองคนฟังกูก่อนตั้งแต่เราก้าวกันเข้ามา
ว่า โอเค
ที่นี่ไม่มีแม้แต่ไฟแม้แต่นี่ เสียงกรีดใครอะ
มีเสียงคิดเลยมีเสียงผู้หญิงคิดได้ยินใช่ไหม
ไอ้ร้านนี้อะ
กูได้ยินเสียงลุง ไอ้แนทกูได้ยินเสียงลุง
แล้วมีเสียงลุงด้วย
เกาะกลุ่มไว้เกาะ
เกาะกลุ่มกันไว้อย่าห่างกันเลยอย่าห่างกัน
ใจเย็นๆ ตั้งสติ แค่ตั้งสติ
โอเคสติ
ฟังนะ โอ้ยมึงอะเหี้ย
โอ้ยเหี้ยตุยแตกเลย
แต่เอ้ย
เสียงตรงไหนอ่ะ
แต่เมื่อกี้พี่เสียงกรีดของผู้หญิงเว้ย
ไอ้เหี้ยชนกูแล้ว
ชนกันแล้วชนกันแล้ว
เฮ้ยเสียงมัน
เสียงมาจาก
นู่นนู่นลุงนู่น
ลุงคะ
เฮ้ยยังไงลุง
ลุง
บี แล้วลุงยืนอะไรอย่างนั้นน่ะมึงมาดูลุงนี่เดินเข้าไป
โอ้โห ดำปีเลย อุ้ยหายไปแล้วมันไวไป
ให้ผู้หญิงเข้าไปหาผี
ไม่ใช่เมื่อกี้ลุงยืนอยู่เลย
พี่เป็นอย่างนี้อีกแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยหมวกกันน็อกใครเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
แปลกๆแล้ว
เฮ้ย
พี่นัท
ลุงไปไหน
เฮ้ยลุงลุงลุง ลุงครับผมมาดีนะลุงนะลุงอยู่ที่นี่ลุงชี้ให้ผมเข้ามากันนะ
ใช่
สับสนแล้วนี่คนหรือผี
ชัดเลย ชัดเลยพี่เอ้ยพี่อะสองนาน
แปะวะ
โอ้โห
แปะวะ โอ้
อะไร
ลุงอยู่ในลุงอยู่ใน
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง
แปะ แปะ แปะ
เดี๋ยว
ลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหนเว้ย เอาแล้ว
เสียงเหมือนไรลักษณ์เลย
เดี๋ยวก่อนใครลากอะไรอ่ะ
ใช้ลากอะไร
ใครลากอะไรอ่ะ
โอ้โหยาวเบื่อเลยยาวเบื่อเลยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
มีมีดถอยเลยออกก่อนเร็ว วิ่งออกก่อน อันตราย เฮ้ยเฮ้ย
ลุงอะไรวะเนี่ย
ไม่กลับกล้องไม่กลับมาแล้ว เฮ้ยถอยก่อนเลย เฮ้ยอย่าไปถอยถอยถอย มีเสียงกรี๊ดด้วยเหี้ยไอ้บีมึงเหยียบขี้อ่ะไอ้บีมึงเหยียบขี้โอ้โหเป็นเรื่องเต็มส้นตีนเลยเมื่อกี้กูเห็น
ไม่มี
เหยียบขี้
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมีเสียงกรี๊ด
เหี้ย มีเสียงกรี๊ดด้วยมีเสียงกรี๊ดเดี๋ยวก่อนมันเป็นเสียงลุงแล้วมันเป็นเสียงกรี๊ดผู้หญิงออกมาได้ไงวะ
เสียง เออว่ะ
อันนี้แทงน้ำเหรอ
งงแล้ว
แทงน้ำอะไรเป็น
งง
เอาพี่ทางน้ำไม่น่าเป็น
อย่างนี้
เสียงกรี๊ดก็
ประตูอย่างนี้
เขาบอกว่าผู้บริจาค
มีลุงก็แปลก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่คราบน้ำเหลืองหรืออะไรอ่ะ
เฮ้ย คืออะไรกันแน่วะเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ
ไฟดับไฟดับไฟดับไฟ มืดตึ๊บเลยคราวนี้
หายไปแล้ว
เงียบๆไป
เงียบเลย ไปพี่
เสียงลากมีดเดี๋ยวเสียงลากมีดอ่ะ
เบาๆ หายแล้ว
เดี๋ยวนะใจเย็น เราต้องเข้าไปช่วยให้ได้เพราะมีผู้หญิง ช่วยความขอความช่วยเหลือแล้วอยู่ข้างใน
เฮ้ย
ไอ้บี
ไอ้เหี้ยเสียง กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
ไอ้ลันเสียงผู้หญิง
เสียงพี่
ไอ้นัทกูว่าไม่ใช่ออก
พูดว่าอะไรวะ
ทำไมเสียงพี่จ๋า
ไอ้แนทออกก่อนไอ้สัตว์ออกก่อนออกก่อน
พี่จ๋าไปเร็วถอยดิ
เหี้ยคนที่อะไรตะโกนแบบนี้เรา
พี่จ๋าไอ้เหี้ยเสียงโคตรเสียวเลยสัตว์เอ้ย
เสียงก็เสียวเลย
พี่จ๋ากูได้ยิน
บอกพี่จ๋า
ทำไมเขาไม่ตกใจไม่ร้องไม่ให้ขอความช่วยเหลือ
ใช่
อันนี้ก็ต้องเป็นบีแล้วให้บีจัดการเพราะว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
แล้วลุงอ่ะไอ้เหี้ยลุง
บีอาจจะสื่อสารได้
ใช่
อ่ะ
พี่สื่อสารได้
เดี๋ยวเรื่องลุงเดี๋ยวกูไกลร้านเอง
แล้วลุงอ่ะ
เดี๋ยวผมกับพี่นัทเอง
ฮะ
ขำเหี้ย
เฮ้ยมันขำแล้วว่ะ
ไม่ใช่แล้วไอ้แนทไม่ใช่
พี่มันเป็นเสียงขำออกมา
เชื่อกูไม่ใช่
แม่งน่ากลัวเนี่ยพี่
แบบนี้ไม่ใช่แม่งล่อ
รู้ได้แล้วผมว่าเข้าไปอ่ะ
เราพูดดังไง
เออมึงพูดเสียงดัง
งั้นเริ่มใหม่ไม่เข้าก็ได้วะ
กลับแล้ว
กลับแล้ว
เอาตะเกียง
ร้านมันมีเสียงผู้หญิงอีกแล้ววะ
พี่ต้องรีบเดินเข้าไป
สรุปว่ามีผีกี่ตัววะเนี่ยนี้ อ๋อมันเป็นที่เก็บศพด้วยมันก็คงจะมีหลาย
ค่อยๆไป เราใช้ไฟฉายไม่ได้มันไฟฉายมันส่องทางไกล เอาที่มันเห็นทางเดินก็พอ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะ
เสียงอะไรวะ
เมื่อกี้พูดว่า
เสียงอะไรกูก็ไม่รู้กูได้ยินไม่ชัด
เหี้ยไฟดับไฟดับ
มันมีเสียงผู้หญิง
อะไรวะ
เหี้ยตะเกียงเป็นที่อะไร
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันร้องอีกแล้วอ่ะ
โอ้ my god
มึงวิ่งไม่รอบีเลยสัตว์
เสียงกรี๊ดอย่างนี้น่ากลัว
แล้วถ้าเราจะยืนอยู่มันก็จะยิ่งใกล้ขึ้น
แต่กูสังเกตอย่างหนึ่ง
มึงสังเกตอะไรอีกวะ
ลุง
ลุงทำไม
หน้าไม่มี
ลุงอะไรนะรัน
ลุงหน้าไม่มี
หน้าไม่มีหน้าไปไหนอะ
หาย
ลุงครับ
ไม่เชื่อพี่ซูม
ลุงว่ากูซูมดู
พี่ซูมพี่ซูมมัน
ดำเมี่ยม
โอ้ยเหี้ยไม่มีหน้าจริงด้วย ดำปีเลยสัตว์เอ้ย ระวังขี้ระวังขี้เดี๋ยวมึงเหยียบขี้อีก ระวัง
น่ากลัวกับผีก็ขี้นี่แหละ วิสามคลิปว่าวันนี้ว่า
ตั้งหลักกันก่อนไหมล่ะ
อย่าอยู่ใกล้อันตราย
ถ้าเราอยู่ใกล้ความปลอดภัยเราน้อยลง ต้องพักก่อนแล้ว
คือตอนนี้ลุงเขาแปลกไม่รู้ว่า
เดี๋ยวผมขอไปหยิบตะกล้องก่อน
อ่ะทุกคน เหตุขนผีนะคะพี่ ขนผีนะคะ คือตอนนี้ที่แปลกคือบีไม่กล้าเข้าไปคือมันมีสองอย่างคือ มัน ลุงอะ ลุงเขาแปลกอย่างหนึ่งคือ เฮ้ยมันมีเสียงในว่ะโคนมันมีเสียงข้างใน ลุ
มันมีเสียงข้างในตลอดเลยเดี๋ยวกูเข้าไป
งเขาแปลกอย่างหนึ่งคือเขาไวมาก เขาหายไปไวมาก แล้วอย่างหนึ่งคือที่บีสังเกตที่บีเห็นรอบแรกที่ตอนที่เดินเข้าไปรอบแรก
ละเลสวัสดีครับผม เฮ้ยงูงูงู
คือลุงเขาหน้าเขาแบบ
บี
ดำปีแบบดำอ่ะทุกคนดำแบบ
เอาบีไม่เห็น
คือดำแทบไม่มีหน้า หรือว่าเขาตัวดำเฉยๆเฮ้ย
เอาเอ้ย
อะไร
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
งูเปล่า
เฮ้ย อุ้ยไส้เดือนตัวใหญ่ๆเลย
โอ้
อุ้ยตัวใหญ่เกิน
โอ้โห โอ้โหเดือตัวใหญ่จังวะ
ไส้เดือนตัวโคตรใหญ่เลย
อย่างก็งูเลย
ไปขนผีทุกคนขนผีขนผี
ทุกคนครับและให้กะโหลกสำหรับมัดรวมหน่อยขอกะโหลกหน่อยจ้ากับสถานที่อสุสานกลางหุบเขาครับเป็นชื่อคลิปของเขานะครับ ลองไปรับชมเต็มๆกันได้นะทาง YouTube หรือ Facebook ได้หมดเลยครับมัดรวม คนเป็นผีและมัดรวมนะครับชื่อที่ผมเครดิตอยู่ทางนู้น นั่นแหละครับเข้าไปรับชมกันได้ ดีมากเลยคลิปนี้ชอบมากโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณคลิปคนเป็นผีและมัดรวมครับผม ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะ อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมลงทุกวันเลยครับ ขอขอบคุณจากใจจริงๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ